ครับผมนะคลิปนี้รีวิวขายนะครับเป็นรอกไดว่าทาทูล่า TW 100นะครับ ปี 2019 นะครับปี 2019 นะครับ มีกล่องนะครับตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ รายละเอียดของรอกก็ตามนี้นะครับสเปคนะครับ7ลูกปืนนะครับนี่ตามนี้เลยรอบ7นะครับตัวนี้รอบ7นะครับ น้ำหนักรอก เกือบ200กรัมนะครับ แม็กเบรก5กิโลนะครับ อัตราจุสายนะครับตามนี้นะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับแต่สภาพ สวยเยอะนะฮะสภาพสวยนะครับ ถ้าไม่บอกมือสองก็ไม่รู้นะว่ามือสองครับมันสวยนะครับ ในกล่องก็มีถุงพลาสติกอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ ใบรับประกันนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คู่มือไดแกรมนะครับมันน่าจะอยู่ในเล่มเดียวกันนี่แหละนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับน้ำมูกน้ำมันอะไรไม่มีนะครับมีแค่นี้ มาดูที่รอกนะครับรอกก็สวยนะฮะ นี่นะครับ สภาพดีเลยนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมเฟืองสับปะรดเฟืองตัวหนอนยัง ขาวๆจระบีขาวๆอยู่เลยนะครับ จระบีขาวๆอยู่เลยนะครับ สภาพสวยนะครับรอยไม่มีเลยนะครับ เป็นมือสองนะเนี่ยเป็นมือสองนะ รอกไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะเปิดเติมจระบีอะไรไม่เคยนะครับผมก็ไม่ได้แกะนะครับเดิมๆเลยนะครับรอกไม่เคยแกะ สะอาดนะครับรอกสะอาดนะครับรอกสวยตัวนี้ ความลื่นนะครับลูกปืนลื่นเงียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับ เบรกไม่ติดไม่ตายนะครับ เดี๋ยวดึง spool โชว์หน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้รอกมันไม่มีตำหนินะครับ ก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะครับรอกมัน สภาพดีนะครับ นี่ลูกปืนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล่องด้วยนะครับ ราคา 4,200 บาทนะครับ หมุนขวานะครับ รอบ 7 นะครับ หมุนขวารอบ 7 7.1 นะครับ หมุนขวารอบ 7.1 นะครับ เป็นรอกไดว่าทาทูล่าปี 2019 นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ สภาพภายนอกสีเสือนี่อยู่ตีเปอร์เซ็นต์ให้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยมาก รอยแทบรอยไม่มีเลยดีกว่านะรอยไม่มีเลยนะ รอยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะครับ ตัวอักษรตัวโลโก้อะไรก็ยังติดชัดเจนหมดนะครับ เนี่ย ภาพสวยนะครับ อ่ะตัวนี้ 4,200 บาทนะครับ มันมีกล่องมาด้วยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ราคาพร้อมส่งแล้วนะครับ ไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ 4,200 บาทนะครับ ปี 2019 หมุนขวารอบ 7.1 นะครับ อ่ะมีตัวเดียวนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียว สนใจก็พิมพ์จองใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ทาง YouTube นะครับ ก็ เข้าเพจมานะครับ กดลิงก์เพจที่ผมวางไว้แล้วก็เข้าเพจมาจองนะครับ จองใต้คลิปเพจนะครับ อ่ะฝากไว้หนึ่งตัวครับนะ 4,200 บาทครับ